สวัสดีค่ะ วันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ หลังจากที่กลับมาจากอเมริกาแล้วก็ วันนี้มาเดินเซ็นทรัล เอ่อ นอนไปอิ่มแล้วค่ะ ก็จะมาทานอาหาร มื้อเย็นนะคะ เป็นดินเนอร์ ขอบอกว่าต้องหนักหน่อยเพราะว่าหิวมากเลย นอนหลับไปหลายชั่วโมงเลยค่ะ หลังจากลงเครื่อง เดี๋ยวเราไปหาของกินกันนะคะ ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งซื้อครีม อ่า ต่างๆ เพื่อที่จะนำกลับไปกำแพงเพชรนะคะ ร้อนมากค่ะเมืองไทย ขอบอกว่า ตอนนี้ทุกคนยังใส่หน้ากากอยู่นะคะที่ไทย เพราะว่าตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านมาทุกคนใส่ ที่นี่ทุกคนก็ใส่นะคะ ยังรักษา สวัสดีค่ะ ยังรักษาระยะห่างอยู่นะคะ แล้วก็เจลล้างมือ แล้วก็ อ่า หน้ากาก ทุกคนใส่หน้ากาก โอเค ขณะนี้เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นนะคะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ ขึ้นมาชั้นสี่ อาหารน่าจะอยู่ชั้นห้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นห้า คือกลับมาก็ได้ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากลงเครื่องก็มาตรวจ เอ ที เค ที่บ้านก็ไม่เป็นนะคะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีโควิดนะคะ เพื่อความแน่ใจ เดี๋ยววันนี้ทานฟูจิแล้วกันค่ะ เข้าร้านฟูจิ อาหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นของโปรด จริงๆที่อเมริกาก็อร่อยกว่าเยอะนะคะ แต่ไม่รู้จะทานอะไรอ่ะ เพราะว่าซิสเลอร์นี่ที่สลัดก็ทานมาเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้เราดูฟูจิ มีอะไรทานมั่งนะคะ อ่า spicy tuna โอเค จะเข้าฟูจินะคะ ข้างในเลยค่ะ คนเดียวค่ะ ค่ะได้ค่ะ เอามานั่งริมติดกระจกเลยนะคะ โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเลือกอาหารก่อนนะคะ อย่างหิว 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 อืม ชาเขียวสูตรธรรมชาติ ทานอะไรดี ไม่ชอบอะไร แซลมอน อืมอันนี้สลัดกุ้ง สลัดกุ้งทอดมายองเนส
คะสั่งออเดอร์เลยไหมคะหรือดูเมนูก่อน
อ่า ดูเมนูก่อนค่ะ ทานอะไรดี เดี๋ยวเรียกนะคะ
อ่าได้ค่ะ
อืม ไอชอบข้าวห่อสาหร่ายกุ้ง ข้าวห่อสาหร่าย ไส้ปูอัด แป้งเทมปุระ อืม อันนี้เรากินที่นู่นเยอะแล้วพวกนี้ กินอะไรดี แซลมอน ชีสไม่มี อืม อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว ออเดอร์ค่ะ
ค่ะ
อ่า ชุดนี้จะมีซุป มิโซะซุปกับสลัดเหรอคะ
จะเป็นซุปไข่ใส่สาหร่ายเลยค่ะ
เปลี่ยนเป็นมิโซะได้ไหม
เปลี่ยนได้
อ่า นะคะ อันนี้เป็น เปลี่ยนเป็นมิโซะซุปนะคะ ชุดนี้ แล้วก็ขอน้ำ อ่า ชาเขียวแบบสูตรดั้งเดิม ไม่เอาหวานนะคะ สูตรธรรมชาติ ชาเขียวสูตรธรรมชาติ อะไรเพิ่มอ่ะ อยากกิน อยากกินอันเนี้ย สาหร่าย ยำสาหร่ายนี่ไม่ใส่พริกได้ไหม
ไม่มีพริกนะคะ
นี่ปกติมันมันไม่มีมีพริกหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ จะเป็นงา
เออโอเค
งากับไข่กุ้งข้างบน
อ่าฮะก็ตกลงมีพี่ก็มียำสาหร่ายแล้วก็มีอะไรเมื่อกี้นะ
มีอ่าชุดข้าวกล้องปลาแซลมอนย่างเกลือนะคะ
ข้าวกล้อง ค่ะเปลี่ยนซุปเป็นมิโซะซุป
ได้
ค่ะแล้วก็
ซุปซุปนั้นจะเป็นซุปแบบเนี้ยค่ะลูกค้าซุป
อืมไม่ชอบ
ซุปไข่ลูกค้าไม่ทานใช่ไหม
ไม่ทานไม่ทานมันเหม็น <laughs> เอาไว้ซุปแล้วก็น้ำคืออันนี้
เปลี่ยนเป็นมิโซะซุป ชาเขียว
ชาเขียว
เอาเป็นรสไหนคะ
เป็นรสธรรมชาติ
ธรรมชาติชาขาว น้ำแข็งไหมคะ
นี่แล้วค่ะ น้ำแข็งก็ไม่เอาเยอะนะคะน้ำแข็งมานิดเดียว ขอ ginger ด้วยได้ไหมขอขิงขิงด้วย
ขิงต้องเป็นออเดอร์
มีไหมคะ มันเป็นออเดอร์มันไม่มีขิงเอาไหม
เป็นออเดอร์ไหมคะ เพิ่มไหมคะ
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม